จะมาเปลี่ยนกระจก มอเตอร์ไฟฟ้านะครับของ นิสสันฟรอนเทีย อันดับแรกก็ถอดฝา ครอบประตูออกนะครับ แล้วก็ตัว มือจับนะครับ เป็นครอบจับมืออย่างเงี้ย ให้มันมีรูวะเว้าตรงนี้นะ หลังจากนั้นก็จะมีน็อตยึดอยู่ประมาณ สอง สี่ หก เจ็ด ประมาณนี้ครับ นี่ออกมาเลยมอเตอร์จะอยู่ตรงนี้ มอเตอร์อยู่ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นคานยึดสี่ตัว เดี๋ยวมาขันน็อตออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กมอเตอร์มันก็ถอดออกไว้เลย หลังจาก ถอดน็อตออกหมดแล้วก็อย่าลืมนะครับ กระจกอาจจะเป็นรอย เอาผ้ายัดขอบฝั่งในที่เป็นเหล็กนี้นะครับ ยัดไว้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาโยกตัวนี้ให้มันเอียงลงมาฝั่งนี้นะครับ นี่นี่มีตะขอเกาะอยู่เนี่ย ตะขอตรงมอเตอร์ เดี๋ยวใช้มือ โยกโยกไปให้มันหลุดแล้วก็เอียงมาฝั่งนี้ เดี๋ยวขอตั้ง กระจกจะเอียงละ อุ้ย น็อตยึดมอเตอร์อยู่นะครับ บางตัวก็ใส่สี่ตัว บางตัวก็ใส่ห้าตัวแล้วแต่อันเก่าเขาจะใส่ขนาดไหน เดี๋ยวขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ ขันออกมอเตอร์ออก
ใส่นี่สิ
อืม เอาเหย่งไว้ หลังจากที่เราถอดแล้วก็ก่อนจะซ่อมก็ต้องเสียบปลั๊กดู ว่ามอเตอร์ใหม่มันใช้ได้ไหม โดยที่เปิดกุญแจไฟ ลดไว้ไฟ on อ่า แล้วก็เสียบปลั๊กดูแล้วก็ลองนี่หมุน โอเค หมุนเรียบร้อย โอเคผ่าน ก็ใส่เหมือนเดิมประกอบ ปิดไฟ on เดี๋ยวแบตหมดแกะเข้าไป เอาไปรูนี้ปึ๊บ ดูดูน็อตให้มันตรง เดี๋ยวไปสตาร์ทรถแล้วลอง test ดูมันเปิดได้หรือเปล่า ใส่เกียร์ว่าง นี่ ขึ้นลง ดูตัวนี้ดูฝั่งนี้ เทขึ้นลง หลังจากนั้นก็ประกอบแผงใส่เรียบร้อยใส่ตัวนี้ตัวนี้เสียของนิสสันฟรอนเทียนาวาร่าใส่ด้วยกันได้แต่รูจะไม่ค่อยตรงกัน ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับขอบคุณครับ